ครับสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ตลอดถึง คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง และลูกๆชาวบัวชมพูที่รักทุกคนในนามประธาน คณะกรรมการการจัดงาน ความสำเร็จก้าวแรก สู่ก้าวที่ยิ่งใหญ่ของโรงเรียนอนุบาลภูเก็ต ในค่ำคืนนี้ ถือว่าทุกท่าน มีส่วนสำคัญ ทำให้ กิจกรรม ในค่ำคืนนี้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ส่วนคุณพ่อคุณแม่นั้น ถือว่าเป็น อีกครั้งหนึ่ง ที่ท่านได้ แสดงถึงความรักและความอบอุ่นให้ปรากฏแก่ลูกๆของท่าน และเชื่อว่า สิ่งนี้จะเป็นพลังอันสำคัญ ที่จะส่งผลให้ลูกๆของท่านนั้น มีความตั้งใจตั้งมั่นที่จะศึกษาเล่าเรียนในระดับที่สูงขึ้นต่อไป ขอส่งความปรารถนาดีมายังลูกๆชาวบัวชมพูทุกคนว่า ความสำเร็จในครั้งนี้เป็นก้าวแรก เป็นระดับประถม ซึ่งเป็นระดับต้น ลูกๆจะต้องย่างก้าวสู่ ระดับที่สูงขึ้นกว่านี้คือ ระดับกลาง ซึ่งเป็นมัธยม เป็นการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น ในวันเวลาอันใกล้นี้ ก็ขอให้ความสำเร็จที่ลูกๆได้สัมผัสในวันนี้ เป็นเสมือนหนึ่งการเริ่มต้น ในสิ่งที่ สำคัญยิ่งของชีวิต นั่นคือการศึกษาเล่าเรียน การศึกษาเล่าเรียนนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง เพราะว่า เป็นหนทางที่นำมาซึ่งสติปัญญา และ ทำให้คนเหล่านั้นมีความรู้ความสามารถ สิ่งเหล่านี้ เป็นองคาพยพที่สำคัญ ซึ่งทำให้การดำเนินชีวิตของเรานั้น เป็นไปอย่างถูกต้อง และยืนหยัดอยู่ได้ในสังคม ลูกๆทุกคนนั้น เป็นสิ่งที่ มีค่าที่สุดสำหรับคุณพ่อคุณแม่ มีค่ายิ่งกว่า แก้วมณี หรือสิ่งมีค่าอื่นใดทั้งสิ้น ถือว่าเป็นเพชรเม็ดสำคัญในบ้าน ที่คุณพ่อคุณแม่นั้นได้ พยายามเจียระไน ให้ลูกๆนั้น มีแสงสว่างเจิดจ้า และมีคุณค่าขึ้นในตัว เพราะฉะนั้น เมื่อ ลูกๆได้รับการเคี่ยวเข็น หรืออบรม สั่งสอนจากคุณพ่อคุณแม่ ก็ขอให้รู้ ถึงวัตถุประสงค์ ที่เกิดขึ้นนี้ว่า เป็นการแสดงถึงความรักที่มีต่อลูกๆทุกคน ขอให้ลูกๆได้จง ตระหนัก ในหัวจิตหัวใจว่าการศึกษานั้นเป็น ส่วนที่สำคัญที่สุดของชีวิต ซึ่งเราจะต้อง เรียนรู้ ไปตลอดชีวิต ในเบื้องต้นนั้นลูกๆจะต้องเรียนรู้ ถึงคุณธรรม จริยธรรม และศีลธรรม ซึ่ง ทั้งสามส่วนนี้ จะเป็น ปัจจัยสำคัญ ให้ การใช้ชีวิตของลูกๆในสังคมนั้น เป็นไป อย่างราบรื่น และหากว่าลูกๆมีครบทั้ง3ข้อนี้ ลูกๆก็จะเป็น พลเมืองดีของสังคม เป็นคนเก่ง เป็น กำลังสำคัญ ของประเทศชาติ ต่อไป ในโอกาสที่ลูกๆได้ประสบความสำเร็จในการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ก็อยากจะอวยพร ในสิ่งที่ลูกๆ พึงประสงค์ในตอนนี้ ก็คือว่า ให้ สอบเข้า ศึกษาต่อใน ระดับชั้น มัธยมศึกษา ปีที่ 1 ได้ตรงตามเป้าหมายที่คาดหวังไว้ทุกคนจงทุกประการและขอให้ลูกๆนั้น เป็นลูก ที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ ดังเช่นที่ ลูกๆได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วในวันนี้ หวังว่าลูกๆทุกคน ที่อยู่ร่วม ชื่นชมความสำเร็จของตัวเองในวันนี้นั้น จะเป็น ลูกๆที่ อุดมไปด้วยสติปัญญา มีความรู้ความสามารถ มีความเจริญรุ่งเรือง ในชีวิต สืบต่อไป ในภายภาคหน้าอย่างแน่นอน สวัสดีครับ